เนี่ยกรอบมาก ทุกชิ้นก็คือจะกรอบ ถ้าทำขายเนาะจะได้อยู่ประมาณ 3-4 เท่าของราคาเนื้อหมู สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะคว้าพนิกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำเมนูหมูแก้วหรือว่าหมูกระจกเป็นของฝากขึ้นชื่อจังหวัดสุรินทร์เป็นบ้านเกิดขแมเองเนาะแล้วก็ขแมเองมาอยู่อังกฤษก็คืออยู่แผนกทอดมาประมาณ 6-7 ปี บางท่านอาจจะเรียกเป็นผู้ช่วยเชฟหรืออะไรอย่างนี้แต่ขแมอยู่แผนกทอดเนาะแล้วก็จะได้เทคนิคในการทอด ของเล่นของทานเล่นยังไงให้กรอบได้นานเดี๋ยวจะเอามาฝากในวันนี้แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เอาเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ มาดูหมูที่แม่ได้มาวันนี้เผอิญว่าซื้อเป็นแบบออนไลน์เนาะก็จะไม่มีสิทธิ์เลือกแต่ว่าคือ เดี๋ยวแม่จะขึ้นรูปหมูที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆเพราะว่า คลิปนั้นที่แม่ทำค่อนข้างจะโอเคมากๆแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ใช้ได้เนาะก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะพยายามเลือกหมูที่มีชั้นของหนังแล้วก็ชั้นของไขมันเพราะว่าเวลาทอดไปอ่ะเขาจะอร่อยเนาะ จะมาตัดเป็นชิ้น เพราะว่าเขาใหญ่เกินเวลาเอาไปต้มจะได้ง่ายๆนั่นเอง เดี๋ยวแม่จะมาตัดต่อที่เหลือให้จบแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเขาไป ต้มกันเนาะมาเราดูกันค่ะ หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดแม่ใส่หมูลงไปเลย แล้วก็หมูในวันนี้แม่ก็คือใช้อยู่ที่ตีไปที่1กิโลแล้วกันเนาะหมูที่แม่สั่งออนไลน์เนาะ1กิโลละลายน้ำแข็งออกมาได้อยู่ที่900กว่ากรัมนั่นเองเราจะต้มจนกระทั่งหนังหมูเขาเริ่มเป็นสีใสก็คือเป็นอันใช้ได้ ผ่านมาประมาณ10นาทีเนาะแม่ปิดไฟไปเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาตักเขาออกเนาะไม่ต้องเอาสุกมากคือแค่ให้หั่นง่ายๆเนาะ สังเกตว่าหนังก็จะมีสีใสขึ้น เดี๋ยวแม่จะรอให้เขาเย็นสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นกันค่ะ สังเกตว่าแม่จะหั่นบางที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะเพราะว่าเอาเวลาเอาไปทอดเขาจะได้เอากรอบให้นั่นเองแล้วก็น้ำมันสำหรับทอด ก็มีผลเนาะเดี๋ยวแม่ให้ดูว่าบางได้ ขนาดไหน เนี่ยค่ะบางอยู่ประมาณนี้เลยคือบางมากๆเนาะ เอาที่เราทำได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาหั่นต่อที่เหลือให้จบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักด้วยเครื่องปรุงก่อนที่จะมาทำการทอดมาเราดูกันค่ะ หลังจากหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วดูความบางของเขาบางมากเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะแม่เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มต้นอันนี้จะเป็นผงปรุงรสหมูเนาะใส่ลงไปเลย จากนั้นผงพริกไทยค่ะ อันนี้จะเป็นผงกระเทียมเนาะวันนี้ปรุงตามมีตามเกิดเลยนะ จากนั้นก็คือจะเป็นน้ำตาลทรายค่ะเพราะว่าแม่อยู่ในช่วงย้ายบ้านแล้วก็ทำแบบนี้เนาะเหมาะสำหรับแม่บ้านต่างแดนนะบางทีหา รากผักชีไม่ค่อยได้อันนี้ก็จะเป็น ซอสฝาเขียวเป็นซอสภูเขาทองนั่นเองขอใส่ถุงมือแป๊บนึง จากนั้นมาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดีเนาะวันนี้แม่ปรุงรสแบบง่ายๆนะเพราะว่าอยู่ในช่วงย้ายบ้านก็จะเป็นเครื่องปรุงแบบแห้งเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนทำขายเนาะแม่แนะนำให้ย้อนไปดูคลิปนั้น เดี๋ยวแม่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆอีกทีเนาะ ในคลิปนั้นก็จะมีสามเกลออะไรประมาณเนี้ย แต่แบบนี้เหมาะสำหรับหมูกระจกฉบับเร่งด่วนแล้วก็ฉบับแม่บ้านต่างแดนเนาะที่เราหาแบบเครื่องไม่ค่อยครบอะไรเงี้ยเนี่ยโอเคมากๆแล้วก็เดี๋ยวแม่จะ หมักไว้สักประมาณ20นาทีแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทอดกันเลยค่ะหลังจากที่หมักหมูมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะมา ใส่น้ำเย็นเนาะใส่น้ำเย็นแทนน้ำปูนใส หรือจะไม่ใส่ก็ยังได้ ใส่น้ำเย็นแล้วก็คลุกแป๊บหนึ่งก่อนที่จะมาใส่แป้ง จากนั้นใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกให้เขาเข้ากัน ระหว่างนี้แม่ก็คือตั้งกระทะรอเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วเอาประมาณนี้พอแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนาะไม่ต้องการทอดครั้งเดียวให้หมดนะ ก็คือแบ่งเนาะแบ่งหมู จากนั้นก็คือในส่วนของที่เราจะทอดก็คือแค่คลุกแป้งแค่นั้นเนาะแล้วก็หมูส่วนที่เหลือถ้าเราอยากกินเนาะเราค่อยเอามาคลุกแป้งก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ3วันเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทอดกันเลยค่ะ หลังจากที่น้ำมันเริ่มร้อนไปมาใส่แป้งค่ะ ใส่ไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะเวลาทอดเขาจะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็ไม่ติดกันด้วยก็คน ให้เข้ากันก่อนที่จะมาเริ่มต้นทอด เดี๋ยวแม่จะมาแบ่งทอดสักประมาณ 2-3 รอบเนาะ ทอด2รอบค่ะ ปรับมาที่ไฟกลางนะ ไฟกลางค่อนข้างแรงค่ะ เราก็แผ่เขานิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขา เริ่มสุกแล้วก็เริ่มเหลืองไปเลยมารอดูกันค่ะ ขอแอบใส่ใบเตยเพราะว่าข้างในมีใบเตย <laughs> เขาจะได้มีกลิ่นหอมนั่นเอง ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ สังเกตว่าจะเริ่มมีเสียงแบบปุ๊ดๆนิดๆเนาะแต่ว่าคือเราจะยังไม่เร่งไฟนะเดี๋ยวเราจะรออีกแป๊บหนึ่งรอให้หมูเขาเริ่มเหลืองกว่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยว แม่ก็คือจะมาเร่งไฟเดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้ยังนิ่มๆอยู่ ใส่ใบเตยไปนี่คือหอมมาก มาเราดูกันค่ะ สังเกตว่าฟองเริ่มปุดๆแบบนี้แม่ก็คือเร่งไฟไปเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ พองกรอบให้เรา สังเกตว่าเสียงปุดๆนี้คือดังอยู่เนาะแล้วก็คนเป็นพักๆเนี่ยค่ะคนไปเรื่อยๆเป็นพักๆแล้วก็ระวังน้ำมันกระเด็นนะช่วงนี้ เราจะทอดจนกระทั่งเสียงปุดๆหายไปก็คือเป็นอันใช้ได้ สังเกตดูสีใช้ได้แล้วหรือยังถ้าใช้ได้ก็คือเริ่มตักออกได้เลยค่ะ เสียงเริ่มสงบแล้วเดี๋ยวแม่จะมาตักออกเลยค่ะ เห็นไหมสีสวยมากแล้วก็เสียงปุดๆเริ่มหายไปแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาเริ่มตักออกเลยค่ะ ว้าวมันว้าวมากเลยเพื่อนดู ตักออกเลยค่ะ หมูกระจกหรือว่าหมูแก้วเนาะทอดออกมาคือหนังเขาจะบางได้แบบนี้แล้วก็เขาจะมีความพองนะสังเกตดูหนังของเขาจะพองแบบนี้ยังไงก็กรอบให้เราเนาะมาดูกัน เนี่ยกรอบมาก ทุกชิ้นก็คือจะกรอบเนี่ยค่ะ เนาะเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนต่อยอดสร้างอาชีพแล้วเนาะนี่เวลากินไปนี่คือกรอบมากหมูกระจกหรือว่าหมูแก้วเห็นไหม ลองไปทำทานกันดูค่ะ กรอบทั้งหนังกรอบทั้งชิ้นไปเลยอะ แล้วก็คือเราซื้อหมูแบบนี้มาเองเนาะมันจะได้ทั้งส่วนที่เป็นเนื้อด้วยหนังด้วยเวลาเราซื้อกินอะจะเจอส่วนที่เป็นหนังกับมันแค่นั้น มาชิมด้วยกันอร่อยมากค่ะ ฟินเวอร์จริงๆ ทำกินเองคือได้เยอะมากแล้วก็ถ้าขาย <laughs> ถ้าทำขายเนาะจะได้อยู่ประมาณ 3-4 เท่าของราคาเนื้อหมูที่แม่ซื้อมาก็คือ100 กว่าบาทนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าถ้าอยากให้แม่ทำเมนูอะไรเนาะหรือว่าทำเมนูขนมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้แล้วก็ลองเอาสูตรหมูกระจกสูตรหมูแก้วไปต่อยอดทำทานสร้างอาชีพกันดูเนาะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย